ต่างๆที่น่าท่องเที่ยวทางกรมไปรษณีย์กลางของอำเภอ อันนี้ของใครกดตรงไหนฮะ บุรีรมย์นะครับเป็นคลองขุดเชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาไปทางซ้ายนี่ไปแม่น้ำ มีท่านอยู่รู้สึกว่าอยู่กันมาตั้งแต่สี่สี่รุ่นแล้วนะ
คือชุมชนคลองสวนเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกับคลองข้างหน้านี่นะคลองหน้าเรียกคลองประเวศบุรีรมย์ เป็นคลองขุด เป็นคลองขุดสมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อเทียบไปก็ประมาณร้อยกว่าปี นะแรกๆไม่มีขนาดนี้แรกๆมีประมาณ แม่บอกว่ามีประมาณสักสี่สิบห้องไม่ถึงดีด้วยไม่ถึงสี่ห้องดี เป็นจากเป็นอะไรก็พัฒนากันมาเรื่อยจนกระทั่งมาเป็นปัจจุบันนี้มีประมาณด้านหน้าเนี่ยด้านหน้ามีประมาณเกือบร้อยห้อง ความยาวก็ ประมาณครึ่งกิโลถ้ารวมสองฝั่ง ท่านที่ท่านนั่งอยู่ที่เป็นสมุทรปราการนะเดี๋ยวบอกก่อนพอท่านไม่ได้ใครเดินข้ามไปนู้นไหมข้ามสะพานเล็กตรงเมื่อกี้นั่นเป็นฉะเชิงเทราแล้ว ปุ๊บเนี่ยข้ามสะพานเป็นฉะเชิงเทราเลย คือคลองแค่กั้น ลงไปในลำคลองด้านหน้านู้นก็เป็นฉะเชิงเทรา วิถีมันจะเหมือนไม่มันมันจะที่นี่จะเป็นคนจีนแต้จิ๋ว สักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มีจีนแค่อยู่บ้านสองบ้านจีนไหหลำอยู่สองสามบ้านเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่เป็นจีนแต้จิ๋ว เจ้าของตลาดนี่ก็มาจากเมืองจีนเลยนะแซ่เบ๊ ไก่แดงเนี่ยต้องสิริขวัญนันทสิริ
อ๋อสิริขวัญ
นะ สิริขวัญนันทสิริสมัยก่อนจะมีแล้วพวกนี้หลายอย่างไม่มีแล้ว แม่โขงขวดนี้มี หกเจ็ดสิบปี เป็นก๊อกเป็นไม้
แล้วกาแฟโบราณจริงๆ ขายมา ก่อนสงครามโลกขายมาเจ็ดสิบสามปีแล้ว
ค่ะแล้วมีลูกค้าเยอะทุกวัน
ครับครับใช่ครับเขาไปพูด พูดต่อต่อไปเขาก็มากันเยอะ กาแฟดำนี่เขาเรียกโอยั่ว แก้วละสามสตางค์ ก่อนสงครามโลกกาแฟดำเย็นเขาเรียกโอเลี้ยงแก้วละสี่สตางค์ กาแฟร้อนแก้วละห้าสตางค์และเปรียบเทียบก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็ห้าสตางค์ กับสามสตางค์คือว่าสามตังค์เด็กกิน ชามเล็กหน่อย
ก่อนอ่ะเขาจะเป็นงานส่วนมากจะเป็นงาน handmade
พอกดินแล้วก็เก็บใส่ถังปิดฝาไว้เขียนวันที่ไว้ให้ครบยี่สิบวันแล้วก็เอามาล้างแล้วก็มาต้ม ค่ะ
ทำไมพิมพ์เลยลูก
อ๋อต้มค่ะต้องต้ม มาด้วยกันหรือเปล่าคนที่สิบลูกอ่าเดี๋ยวไปหยิบเดี๋ยวไปหยิบดำๆให้เขาดูเขาจะรู้ว่าวัน
วันหนึ่งนี่ทำสักกี่ลูกอะคะ
วันหนึ่งถังหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณสี่ถังถึงหกถังโอ้โหถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ขาย
นี่ขายได้เท่าไหร่
พันขึ้น พันลูกขึ้น
พันลูก
ค่ะ บ้านแถวนี้เขาก็ชอบคือว่าทานเลย
ถ้าเขากินเลยไม่เป็นไร
ใช่ถ้าเขากินเลย
บางคนเขาก็จะทานแต่ไข่แดง
พี่น้องก็ถามว่าทำไมไม่ต้มทั้งดำๆเนี่ยพี่
ไม่ได้ <laughs> แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะคะ
แอนมาฟัง ฟัง
และไอ้ที่ดำๆนั่นมันคืออะไรคะ
ดำๆนั่นคือ
แกลบไหม
แกลบ
แกลบกับดิน
ค่ะ
แต่ก่อนที่ถึงข้างใน
อันนี้อร่อยมากเลยค่ะใครจะทาน
ว่าใส่ถุงไปชิมที่บ้านแล้วกันแม่ค้าขยันขยอจัง
ค่ะใครจะทาน เดี๋ยวแพ็คให้เขาก่อนค่ะ
แล้วผลละเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ขายผลค่ะขายแต่เมล็ดค่ะ
ผลลูก
เปิดตั้งแต่เขามีตลาดเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเพิ่ง
อ๋อก่อน
อ๋อเปิดก่อนใช่ไหม
สมัยกงอยู่กับกงตอนนี้ถ้าอยู่ก็ต้องแปดเก้าสิบปี
อ๋อนี่ตกทอดมาอีกทีนึงนะคะ
เป็นรุ่นถือว่าเป็นรุ่นที่เท่าไหร่คะเนี่ย
รุ่นสอง
รุ่นสอง
แล้วร้านนี้ขายดีไหมคะ ก็แบบว่าที่ตลาดนี้มันมีร้านขายยาอยู่หลายร้านเหมือนกัน
หลายร้านไม่ดีอ่ะ
ไม่ค่อยดี
เรื่อย
เดี๋ยวนี้ตกไปแยะแต่ก็ มีถนนถนนเข้ามาเนี่ย เงียบไปเลยตก
แล้วอย่างเสาร์อาทิตย์ล่ะครับ
เสาร์อาทิตย์เลยคนเยอะ
คนเยอะก็พอขายได้บ้าง
มันขายได้
หรือว่ามันก็เหมือนเดิม
เพราะมันไม่ใช่เหมือนร้านทั่วร้านอื่นเป็นของฝากเป็นของกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ขายของกินเยอะ
ดีกว่าใช่ไหม
ถึงต้องเปลี่ยนไปทำขนมขาย
อืมก็คือต้องหาอะไรเสริมบ้างแบบนี้
ใช่ใช่ขายขายไม่ได้ไม่ได้กินหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุบไปเยอะเลยไม่ได้ขายตั้งเยอะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่คุณป้าได้โหวตเป็นตลาดนี้คือว่าที่ลูกค้ามาแล้วอยากมาอีก
ก็ดีใจอยากให้มาเรื่อยๆ
ค่ะ
มันจะได้ไม่เงียบไม่เหงา งั้นถ้ามันเหงาเลยเงียบตลาดมันเงียบ
อันนี้ร้านตั้งมาตั้งกี่ปีแล้วคะหรือว่า
ร้อยกว่าปีแล้วครับตั้งแต่รุ่นเตี่ยแล้วครับ
รุ่นเตี่ยนี่เป็นรุ่นที่สองหรือเปล่าคะ
ครับครับ
รุ่นที่สอง
ที่ที่ลูกค้าที่มาที่นี่เป็นพนักงานต่างลูกค้าต่างชาติมีบ้างหรือเปล่าคะ
มีมีครับ
อ๋อมี
มีมามาฝรั่งอะไรครับอังกฤษอะไรมีมาน้อยน้อยคนไทยแล้วมาเที่ยว
อ๋อแต่ว่าส่วนมากจะเป็นคนไทย
คนไทยเยอะ คนไทยคนจีนมาจากไหนแฟไหนจังหวัดก็มาเที่ยว ครับครับวันเสาร์อาทิตย์แน่
แล้วคุณตาอยากจะให้แบบว่าที่นี่เป็นตลาดโบราณแบบนี้ไปตลอดเลยป่ะครับ
ก็ดีเหมือนกันครับตลอดไปก็ดีครับ ครับ
ลูกค้านี่เยอะป่ะคะ
ลูกค้าเยอะทุกวัน
วัน
วันหยุดยิ่งเยอะ
วันหยุดยิ่งเยอะ
ขายมานานแล้วล่ะหนูสมัยก่อนจะขายเป็นกับข้าวกินไปทำเอง
ตั้งแต่เปิดร้านนี่ขายอะไรมาก่อนคะหรือว่าขาย
ขายกับข้าวที่เราไปทำเองอะแบบผักปลาอะไรพวกนี้ สมัยนั้นตลาดจะเจริญกว่านี้เยอะ
ค่ะแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ถึงเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้
ก็เขาเปลี่ยนยังไงแล้วก็ตามเขา
อ๋อตามเขา
เออนายกให้เปลี่ยนยังไงแล้วก็ตามเขา
คุณป้าคิดไงกับที่เนี่ยได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าเชิงแบบอนุรักษ์วัฒนธรรมเนี่ยครับ
ก็ก็เรียกว่าขายได้เรื่อยๆก็ชอบ
ก็ชอบอยู่แล้วยิ่งขายได้ยิ่งชอบเลย
ชอบเลย
คุณคุณคุณยาย
มีมีมีประเภทไหน
เจ็ดสิบกว่า
มีประเภทส่วนใหญ่ก็เป็นของของฝาก
ต่างประเทศของฝาก
เป็นของฝากก็เป็นของมันเกิดได้บ้างนะคะ
ส่วนใหญ่ขายดีในช่วงวันวันไหน
เสาร์อาทิตย์จะเยอะ
เสาร์อาทิตย์จะเยอะ
คนมาเยอะ
วันหนึ่งขายได้ประมาณ
ก็อยู่กับลูกตอนนี้ลูกไปทำงานนะ เออเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์
มาช่วย
คุณคุณป้าคิดยังไงกับเอ่อที่ตลาดที่เนี่ยได้แบบว่าเป็นเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเพราะว่าเป็นตลาดโบราณอะไรเงี้ยครับ
ใช่เป็นตลาดโบราณ
คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจ
ดีใจ
แล้วก็เจ้าของตลาดเขาก็ดีด้วย
อ๋อ
เจ้าของตลาดเขาดีมาก
ดีมากเลยเมื่อก่อน
ค่าเช่าก็ไม่เก็บ
เมื่อก่อนเขาบอกว่าเก็บค่าเช่าด้วย
อู้เก็บมาตั้งนานแล้วตอนนี้รวมยี่สิบปีไม่ได้เก็บ
แพงไหม
ไม่แพงห้องห้องยังไม่ถึงพันบาทห้องเจ็ดแปดร้อยบาท
คือหลังจากตลาดบูมนี่คือเขาไม่เก็บเลย
ไม่ได้เก็บเลย
ไม่
ได้เก็บเลยมาต้มจะสิบกว่าปีแล้ว
อีรู้สึกยังไงครับที่เออตลาดที่เนี่ยครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยแบบว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเพราะว่าเป็นตลาดโบราณนะครับอีรู้สึกยังไงบ้างครับ
มันก็ดีกับก็มันก็ดีขึ้นกับเดิมๆนะ
ดีขึ้น
มีรายได้เพิ่ม
รายได้เพิ่ม
จ้าคนมาเที่ยวมันก็ดีขึ้น
ขายมาปีนี้เจ็ดสิบปีแล้ว
แล้วขายดีป่ะครับ
ขายดีค่ะเสาร์อาทิตย์ยิ่งขายดีใหญ่เลย มันขายแย่เสาร์อาทิตย์ขายก๋วยเตี๋ยวขายของกินขายกุ้ยช่าย ขายแย่ไปหมด
อันนี้ตัวนี้ มันเป็น ของโบราณใช่ไหม
อ่าของโบราณ
สมัยนี้เขาไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้อ่ะอ่านี่มันเป็นของเก่าอยู่
ทำตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ที่ทับกล้วย
ที่ทับกล้วยเรียกตรงๆนี้เลย
อ่า แต่ก่อนนี้ตัดเสื้อผ้าแล้วข้างนี้เป็นตู้ยา
อ๋อขายขายตัดเสื้อผ้าด้วยแล้วขายยาด้วย
จ้า
แล้วก็ขายพวกผลไม้ขาย
ผลไม้
ก็คือขายหลายอย่างเลย
ตรงนี้ก็เป็นกุ้ยช่าย กุ้ยช่าย
แต่แต่แต่เดิมเดิมเดิมตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยครับ
ตั้งแต่แรกตั้งแต่ นานและบูมใหม่ๆก็ทำอยู่แล้ว
คือขายพร้อมๆกัน
จ้ะ
หลายอย่าง
จ้ะ
อ๋อ
ฝั่งโน้นก็ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แล้วมีคนช่วยไหมคะเนี่ย
มี
ปกติมี
มีลูกสี่คนแล้วก็มีลูกน้องสองคน
อืม
แล้วเออคุณป้าคิดไงกับตลาดที่เนี่ยครับได้แบบว่าเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบมีมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเพราะว่าเป็นตลาดโบราณ
จ้ะ
คุณป้ารู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจอ่ะขายดีคนแยะ
คนเยอะ
อ่าแล้วเจ้าของตลาดใจดีด้วย แต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ